แต่ทีนี้บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอมพร้อมใจนะเขาโดนแอบถ่าย
อืม โอ
นะแล้วลักษณะที่โดนแอบถ่ายเนี่ยไม่ได้มีแค่ผู้หญิงที่โดนนะผู้ชายก็มี
้ อืม ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยสามารถกลายเป็นเหยื่อได้หมดคุณผู้ชม อย่างกรณีนี้เนี่ยตำรวจเขาไปจับผู้ต้องหาคนนี้เปิดกลุ่มลับ ขายคลิปลามก แล้วเป็นคลิปลามกลักษณะชายรักชายด้วยนะ
เออ
เก็บค่าเข้ามาเข้ากลุ่มเนี่ยรายละ350 บาท ประเด็นก็คือว่าตรงนี้ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่คนที่เขาโดนถ่ายอ่ะ
อืม
คือเป็นชายขายบริการแน่นอนการขายบริการทางเพศผิดกฎหมาย
อ๋อ
แต่คุณตกลงกันซื้อขายถูกไหม
อืม
คนที่เขาขายบริการชายขายบริการเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดนะว่าเขาจะถูกแอบถ่ายแล้วเอาคลิปไปขายอีกที
บันทึกภาพเหรอโอ้
คืออย่างเงี้ยผิดหลายต่อคุณผู้ชม ไปดูนะจังหวะที่ทางตำรวจกองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 เขาเอาหมายศาลเข้าไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายคุณากรจับที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่ 5 ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเนี่ย คือพอเข้าไปค้นในบ้านก็เจอนะเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือ ข้างในนี่คือชัดเจนนะมีคลิปภาพลามกอนาจารลักษณะชายรักชายเนี่ยอยู่ ทีนี้ต้นเรื่องเนี่ยเนื่องจากว่ามีคนมาแจ้งเบาะแสเจ้าหน้าที่ครับว่าในแอปพลิเคชัน X หรือว่า Twitter เดิมเนี่ยนะครับมีคนหนึ่งเผยแพร่สื่อลามกอนาจารโดยเก็บเงินด้วยนะชักชวนให้คนเนี่ยมาเข้ากลุ่มไลน์ลับนะเก็บค่าสมาชิกรายละ350 บาทพอจ่ายเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีคลิปภาพผู้ชายถูกล่วงละเมิดทางเพศขณะนอนหลับให้ดู
โอ้
ซึ่งตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เข้าจับกลุ่มซึ่งนายคุณากรนี่ก็รับสารภาพนะครับว่าตัวเองเป็นคนผลิตคลิปลามกพวกนี้จริงแล้วก็ใช้วิธีไปซื้อบริการชายขายบริการจากสื่อสังคมออนไลน์แล้วระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยนายคุณากรก็แอบถ่ายคลิปแล้วก็เอาคลิปมาขายในกลุ่มลับแบบนี้ ซึ่งทำแบบนี้มานานถึง3 ปีแล้วด้วยนะ
อืม
คือไปกี่คลิปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหานะครับผลิตและเผยแพร่สื่อลามกเพื่อการค้าข้อหาจำหน่ายวัตถุลามกแล้วก็ข้อหานำเข้าข้อมูลลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ